สวัสดีครับ ผมนายกิตยศปินตา เป็นนักศึกษาแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังครับ
หนูนางสาวพิชราภาไปเสบสางเป็นนักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน Fix it Center แบบถาวร วิทยาลัยเทคนิคลำพูน วันนี้พวกเราจะพาไปชมศูนย์ช่วยเหลือประชาชน Fix it Center มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
วิทยาลัยเทคนิคลำพูนได้ทำการจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้าง Fix it Center แบบถาวร เพื่อเป็นศูนย์กลางให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยจะมีการประมวลภาพการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาดังนี้ค่ะ
องค์ประกอบที่ 1 สภาพทั่วไปของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ข้อกำหนดที่ 1 การจัดการสภาพแวดล้อมของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร วิทยาลัยได้จัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างและพัฒนา มีพื้นที่ไม่น้อยกว่า 12 ตารางเมตร มีป้ายชื่อศูนย์ ป้ายแสดงทิศทางที่ตั้งศูนย์ มีพื้นที่ลงทะเบียน มีโต๊ะ เก้าอี้ สำหรับต้อนรับ เอกสารลงทะเบียน คอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ และสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ มีพื้นที่บริการซ่อม บริการสร้าง และบริการพัฒนา มีความเป็นระเบียบ สะอาด ปลอดภัยในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ข้อกำหนดที่ 2 ขั้นเตรียมการ วิทยาลัยได้จัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร โดยได้มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ คณะทำงานของสถานศึกษา ระดับจังหวัด มีโครงการที่ผ่านการอนุมัติ ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ และมีการประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการออกปฏิบัติงาน รวมถึงปรึกษาปัญหาเพื่อปรับปรุงแก้ไขต่อไป ข้อกำหนดที่ 3 ขั้นดำเนินการ วิทยาลัยได้จัดทำป้ายขั้นตอนการดำเนินงาน ป้ายแสดงแผนภูมิโครงสร้างการปฏิบัติงาน มีรายการเครื่องมือ อุปกรณ์ในพื้นที่บริการซ่อม พร้อมติดตั้งป้ายประจำศูนย์ และจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมอาชีพ มีสื่อสำหรับใช้ในการปฏิบัติภารกิจบริการสร้างและพัฒนา โดยได้มีการวางแผนและออกบริการนอกพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานภายนอก เช่น การช่วยเหลือภัยพิบัติน้ำท่วม ออกบริการจังหวัดเคลื่อนที่อำเภอยิ้ม เพื่อให้บริการประชาชนในหลายพื้นที่ และได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์ และมีการติดตั้งป้ายไวนิล องค์ประกอบที่ 3 การรายงานผลการดำเนินงานของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ข้อกำหนดที่ 4 การรายงานผล ทางวิทยาลัยได้มีการรายงานผลตามกระบวนการ PDCA มีการจัดทำรายงานที่ www.fixitcenter.org มีหลักฐานในระบบ ภาพถ่ายระหว่างดำเนินกิจกรรม มีหลักฐานการเบิกจ่ายงบประมาณที่ได้รับ และมีการเผยแพร่การปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 4 ผลสัมฤทธิ์การดำเนินงานของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ข้อกำหนดที่ 5 ผลสัมฤทธิ์เชิงปริมาณ วิทยาลัยได้ทำการสรุปผลสาขาวิชาที่เข้าร่วมให้บริการ จำนวนผู้ลงทะเบียนเข้ารับบริการซ่อม จำนวนผู้เข้ารับการฝึกอบรมวิชาชีพ จำนวนหลักสูตรที่ชุมชนต้องการ ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้รับการพัฒนา และจัดทำหลักฐานการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมร่วมกับชุมชน ส่งเสริมการรับรองคุณภาพมาตรฐานจากหน่วยงาน ข้อกำหนดที่ 6 ผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพ วิทยาลัยได้จัดทำสรุปผลคุณภาพการให้บริการซ่อม บริการสร้าง และบริการพัฒนา ที่ทำให้ผู้รับบริการจากศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center แบบถาวร ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดรายจ่าย สร้างรายได้ รู้จักวิธีการบำรุงรักษา เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาชีพ ส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน